รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ VJ แนน
วีเจมิ้ง
กับรายการ Channel 4 ที่ประกาศเพลงฮิตติดชาร์ตสัปดาห์นี้นะคะ มีอยู่ 5 ลำดับด้วยกันเนาะ อันดับที่ 5 นะคะ เป็นเพลงที่กระชากใจใครหลายๆคนของออฟปองศักดิ์ได้แก่เพลงอะไรนะ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายใช่ปะไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อเธอทำดีที่สุดแล้ว ความรักนั้นจะเป็นของเธอ
ตามมาติดๆกับลำดับที่ 4 นะคะ มีชื่อเพลงว่า The Fox เพลงนี้นะคะเป็นที่รู้จักของคนไปทั่วประเทศเลยค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
What does the fox say? What the fox say?
เพลงลำดับที่ 3 นะคะ เพลงนี้สำหรับคนที่มีสถานะโสดเนาะแต่ว่าแบบยังคลุมเครืออยู่ เป็นเพลงที่มีทำนอง ก็เดี๋ยวลองใช่ใช่เป็นชื่อเพลงว่าโสดกระปิดกระปอยไปฟังกันเลยค่ะ
อารมณ์สนุกสนาน และ
ดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็มอดประ
อันดับต่อไปนะคะ เป็นเพลงสำหรับคนที่เหมาะกับคนที่มีอารมณ์เหงาในช่วงนี้เลยนะคะ
อื
เป็นเพลงของเอกสุรเชษฐ์
ม อ่า
คุณแนนฟังหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
เพลงว่าคืนเหงาไปดูมิวสิกวิดีโอเลยค่ะ
ไป ไปลองฟังเลยค่ะ
แค่เปิดอกไปว่ารักก็เจ็บยิ่งนักเหมือนไม่เหลือใคร มันจบตรงคำว่ารักที่ทำให้เธอหนีหน้าฉันไป สุดท้ายก็มีแต่คืนเง กับใจเราๆนั่งเป็นเพื่อนเดิน เพื่อลืมความผิดพลั้งที่ทำให้เสียเธอไป
อันดับที่หนึ่งนะคะ อันดับนี้ฮิตติดชาร์ตมากเลยเนาะทั้งทั่วโลก ใครร้องนะคะคุณมิ้ง
ไซค่ะ
ค่ะที่เป็นนักร้องเกาหลีเนาะท่าเต้นนี้ก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ได้แก่เพลง
Gentleman ค่ะ
ลองฟังกันเลยค่ะ
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.